โอ้โหวันนี้เมนูเด็ดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube และทางแฟนเพจพี่จ่านะครับผมวันนี้พี่จ่าจะมากินอะไรเอ่ย เดาไม่ออกเลยครับว่าเป็นอะไร <laughs> หลายคนมองว่าเดาแล้วจะเป็นส้มตำไม่แน่เลยนะครับบางคนก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้พี่จ่า ได้เมนูเด็ดครับผมเป็น ไข่ไก่แจ้ นี่ครับไก่แจ้ของจริงนะผมนี่ตามคลิปตามรูปนี่เลยครับผมเห็นไหมนี่แม่มันนะครับไก่แจ้คือมันฟัก2ตัวนะครับมีไข่อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 9ไม่รอช้าครับพี่น้องผมจะทำแบบนี้เลย นี่ครับขออนุญาตปอกเปลือกนิดนึงครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เป็นไข่ที่ เขาเรียกอะไร มันไม่มีการผสมนะครับมันเป็นไข่ไก่คล้ายๆกับไข่ข้าวนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ผมจะไม่คลุกแบบนั้นนะครับนี่คือน้ำส้มตำนะครับก่อนอื่นมาแนะนำก่อนนะครับว่าน้ำส้มตำตัวนี้นะครับ นี่เลยครับผมพี่น้องโอ้โห น้ำลายไหล น้ำปลาร้าจ๊วดจ๊าดเราเองครับผมพี่น้องนี่ครับจ๊วดจ๊าดนี่รสชาติดีเยี่ยมมากจากที่ผมไม่เคยชอบนะครับส้มตำผมก็ ชอบซะงั้น อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอามะละกอนะครับมะละกอห่ามนะครับเหมือนสาวอ้อๆเนี่ยนะครับกับมะละกอพวกนี้เดี๋ยวคลุกเลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ปอกไข่นิดนึงนะครับ ทุกใบสวยงามนะครับแต่ไม่เป็นตัวนะผมลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นตัวไหมเนาะ9 ใบโอ้โหพี่น้อง สุดยอดหากินยากครับพี่น้องไข่ไก่แจ้ครับไก่แจ้ของแท้ด้วยนะครับ พอดีปู่ให้มาครับปู่ให้ตัวมาเลี้ยงให้มา3ตัวอีกตัวหนึ่งโดนพังพรเล่นซะแล้ว ที่นี่พังพรเยอะนะครับพี่น้องนี่ ขอนี่เลยครับ ราดลงไป นี่ เอาราดเลยนะครับนี่เลยครับให้เห็นอย่างนี้เลย พี่น้อง นี่ครับนี่ผมทำแบบนี้ครับพี่น้องไม่ต้องไป ตำให้มันเสียเวลา นี่ขอจัดเลยสักกัน อู้ย อะไรเลย ให้ตามมา เฮ้ย สุดยอดพี่น้อง ลืมไปว่าเขาจะแกล้งผม โอ้โห โอ้ เผ็ด คำเดียวรู้เรื่อง โอ้ โอ้ ครูแดนเอาอีกแล้วครับ เผ็ดขึ้นคอเลยพี่น้อง เฮ้ย เอาวะ เพื่อพี่น้อง เพื่อความสุขของประชาชน เราจะทนกิน โอ้ นี่เลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับไข่ต้มทั่วๆไปครับพี่น้องแต่มันเป็นไข่ไก่แจ้และแถม น้ำปลาร้าทรงเครื่องตัวนี้ สุดยอดจริงครับพี่น้อง โอ้ย เผ็ด ปกติผมไม่กินเผ็ด โอ้ เผ็ด เจ้าจอด ยอดมาก ไก่แจ้ของแท้ครับพี่น้อง ฝนก็จะตกครับพี่น้อง ครับ อืม เดี๋ยว 8 นาทีที่ทรมานครับพี่น้อง แต่ อร่อยมากอยากให้พี่น้องลองดูครับ <coughs> ปลาร้า สุดยอดสุดยอดจริงพี่น้องสุดจัดแซ่บเสย <laughs> สโลแกนใหม่ครับผมพี่น้องแซ่บเสย ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาท่าคำพูดนี้ขออนุญาตใช้คำว่าแซ่บเสยนะครับพี่น้องนับเป็นนี้ต่อไป แซ่บเสย แซ่บสวย สนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากสุดยอดไปจำหน่ายติดต่อพี่จ่าได้เลยครับผมของเขาดีจริงๆสุดยอด ทำแบบนี้ครับพี่น้อง กินแบบที่เรากินได้นะครับไม่ต้องไปพิธีพิถันมากมาย แซ่บเสย ไม่กล้าใส่เยอะครับเผ็ด สุดยอด ลองดูครับพี่น้อง มะนาว วิธีปรุงเครื่องตัวนี้นะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าจ๊วดจ๊าด1ส่วน น้ำมะขามเปียก1ส่วน ที่เหลือตามด้วยเครื่องที่ท่านพอใจที่ชอบเผ็ดเปรี้ยวหวานใส่ได้เลย สุดจัดครับพี่น้องแซ่บเสย คงพอแค่นี้ก่อนครับพี่น้องไม่ไหวเผ็ด สนใจติดต่อ เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับผมจ๊วดจ๊าดแซบเสย